ก็คือเครื่องประดับอัญมณีเนี่ยจะมีโอกาสใส่ได้มากกว่าทองนะครับ เพราะว่าตัวด้วยขนาดน้ำหนัก แล้วก็ด้วยรูปลักษณ์ลักษณะเนี่ยเขาเขาเขาพกพาสะดวกแล้วก็ดูไม่เทอะทะนะครับ ก็จะมีโอกาสใส่ได้สูงกว่า อันที่สองก็คือเรื่องของอันตรายนะครับ ตัวอัญมณีเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเครื่องประดับที่จะต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการดูและตรวจสอบ ซึ่งดังนั้นแล้วมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะดึงดูดสายตาคนว่ามันเป็นของที่มีมูลค่าสูง คนน้อยคนนักที่จะรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นของที่แพง แล้วก็ยากที่จะนำไปแปรรูปเป็นเป็นอย่างอื่นใช่ อันที่สามนะครับ เป็นเรื่องของมรดกในการส่งต่อ ก็ยังสามารถส่งต่อได้ให้ลูกหลานได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ แล้วก็เติบโตได้ เป็นการลงทุนได้ชนิดหนึ่ง มีราคาเติบโตได้ตามราคาตลาด แล้วก็ตามกาลเวลาตามยุคตามสมัย อันที่ห้ามีราคากลางนะครับ ตัวเครื่องประดับอัญมณีมีราคากลางนะครับ ซึ่งตัวเพชรเองเนี่ยจะมีราพาพอร์ตเป็นตัวยืน แล้วก็ตัวของพลอยเนี่ยจะมีราคาตลาดที่ซื้อขายกันอยู่ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญที่ต้องใช้ในการที่จะเลือกซื้ออัญมณี ส่วนทองนะครับ ทองเนี่ยเขาจะส่วนตัวผมมองว่าทองเนี่ยจะมีโอกาสใส่ที่น้อยกว่า ก็คือใส่ได้บ้าง แต่ไม่สามารถใส่ได้เยอะ แล้วก็จะมีความเป็นอันตรายก็คือสามารถดึงดูดสายตาคนหรือสายตาคนที่คิดไม่ดีนะครับมิจฉาชีพเนี่ยครับได้มากกว่า เพราะว่าสามารถเอาไปขโมยแล้วก็แปรรูปได้ง่าย เปลี่ยนเป็นเส้นอื่นก็จะไม่ได้แล้ว หลอมทีก็หายไปหมดแล้ว ส่วนถ้าเกิดเป็นเพชรสักห้ากะรัตหรือสิบกะรัตเนี่ย คุณหยิบไปเนี่ยโจรไม่รู้จะไปขายใคร เพราะว่ามีไม่เยอะในตลาดนี่มีไม่เยอะ แล้วก็ไม่รู้ราคา เขาไม่สามารถที่จะประเมินได้
ต้องรู้แหล่งขายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันมีความเฉพาะทางกว่า แล้วก็อันสุดท้ายอันที่สามเนี่ยจะเป็นมรดกได้ก็เหมือนกันครับ ก็คือสามารถส่งต่อทรัพย์สินเนี่ยให้ลูกหลานได้ ข้อที่สี่เติบโตได้ ทองเนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของการลงทุนก็เติบโตได้ดี แล้วก็เขาเรียกว่ามีแกลบของราคาที่น้อยกว่าตัวเพชรเองก็คือราคาซื้อขายนะครับ ใช้ความเชี่ยวชาญน้อย คุณมีเงินคุณศึกษาไม่ต้องเยอะคุณก็สามารถลงทุนได้แล้ว แล้วก็ตรวจสอบได้ง่าย มีเครื่องมือตรวจสอบได้ที่ค่อนข้างชัดเจนและหาง่าย ข้อสุดท้ายคือสภาพคล่องค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ผมก็สรุปเลยว่ากันว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันมีข้อดีและข้อเสียไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของทุกท่านว่าเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยเราต้องการส่วนไหน
ค่ะเรามีวัตถุประสงค์อะไรอย่างเช่นบางคนเนี่ยอยากจะลงทุนอยากลงทุนทองเพราะทองเนี่ยมีมีความมั่นคงทางด้าน
ใช่ครับ
เอสเรื่องของน้ำมันเรื่องของภาวะเศรษฐกิจหรือความมั่นคงสงครามอะไรเงี้ยค่ะที่จะทำให้ทองเนี่ยมีค่าผันแปร
ราคาส่วนปัจจัย
แล้วก็มี demand supply ด้วย ในขณะเดียวกันอัญมณีนะคะเราขึ้นอยู่กับเรื่องของ demand supply เมื่อไหร่ที่ตลาดต้องการเยอะนะคะช่วงนั้นก็ราคาสูงขึ้น หรือที่เหมืองมีคนที่เข้าไปมีเรื่องการเมืองเข้าไปสัมปทานทำให้ช่วงนี้เพชรขาดตลาดนั่นแหละค่ะก็ทำให้ราคาดีดตัวสูงขึ้นก็เป็นเรื่องของ demand supply ค่ะนะคะต่อไปนะคะเป็น หัวข้อต่อไปเลยค่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักนะคะชนิดของอัญมณีที่ทุกคนเนี่ยคุ้นๆกันอยู่แล้วว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะก็คือทับทิมทุกคนรู้อยู่แล้วว่าว่าทับทิมเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็นพลอยประจำชาติไทยเราด้วยซ้ำไปเพราะว่าพลอยสยามของเรานี่ดังก้องโลกมากนะคะแล้วก็ แต่ถ้าถามว่าในตลาดปัจจุบันทับทิมที่ไหนแพงที่สุดต้องขอตอบว่าทับทิมพม่าแพงที่สุดเพราะว่าเรายังคงหาได้อยู่ในตลาดแต่ทับทิมสยามคือเรา เราเหมือนถูกแขวนไปแล้วเพราะว่าเราไม่มีในเหมืองแล้วเราถูกขุดไปหมดแล้วที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะคะก็จะเป็นของ ลูกมาขายต่อหลานมาขายต่อหรือคนที่เคยครอบครองเขามาปล่อยต่อนะคะเพราะฉะนั้นทับทิมสยามของเราเราจะไม่เอามารวมในการ ราคาจะมาเทียบราคาในตลาดในตลาดก็ตอนนี้จะเป็นทับทิมพม่าทับทิมแอฟริกาทับทิมเวียดนามนะคะ ทีนี้มาดูไพลินไพลินชื่อไพลินนี่คือเป็นชื่อเหมืองของเหมืองไพลินประเทศเขมรนะคะซึ่งของเขาก็คือ blue sapphire blue sapphire ที่หายากที่สุดในโลกก็คือ จากแคชเมียร์นะคะ
แคชเมียร์
ซึ่งเราไม่สามารถหาเห็นได้ในตลาดเลยเพราะว่ามันไม่มีในท้องตลาดนะคะ หาได้ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนักสะสม collector นะคะก็จะคนที่เล่นพลอยจริงๆนะคะจะหาแคชเมียร์มาครอบครองเพราะมันหายากนะคะส่วนที่เราเห็นกันนั้นจะเป็นของซีลอนของแอฟริกาหรือของบ้านเราเมืองกาญจน์ซึ่งตอนนี้ก็หมดแล้วเช่นกันค่ะไม่ไม่มีแล้วนะคะซึ่งไพลินแต่ละแหล่งนะคะก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างเช่นของซีลอนซีลอนเนี่ยก็จะมีหย่อมสีแล้วก็คือก้นจะหนานิดนึงนะคะก็สีสวยสีสวยทีเดียวแล้วก็สะอาดนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องของมรกตบ้าง มรกตนะคะเชื่อว่าในห้องนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่ามรกตโคลัมเบียดังที่สุดในโลกคือของโคลัมเบียค่ะนะคะแล้วก็มาของแซมเบียนะคะมรกตที่เมื่อกี้เราพูดถึงว่ามีความแข็งเท่ากับแปดนั่นแหละค่ะแล้วก็มีเอกลักษณ์ของเขาจะมีบางคนที่เรียกว่ารากผักชีข้างในนะคะซึ่งมีมลทินด้านในแล้วก็ตอนนี้นะคะถ้าเทียบสี่ตัวนี้นะคะแล้วก็มีบุษราคัม บุษราคัมเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะนิยมของบางกระจะของจันทบุรีบ้านเรานะคะแต่จะบอกว่าบุษราคัมเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ มาจากแหล่งไหนใครต้องการนี่คือมันขึ้นอยู่ว่าเราเป็นคนไทยเรามักจะใส่ของบางกระจะเราก็มีความเชื่อว่าบุตรบางกระจะของเราเนี่ยดีที่สุดในโลกสีสวยสีสวยที่สุดคือสีอะไรทราบไหมคะ ทราบไหมคะอาจารย์อันสีแม่โขงถูกต้องค่ะเพราะว่าคนไทยเราชอบบุตรสีแม่โขงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบางกระจะเก่งมากค่ะหนูขารางวัลด้วยสิคะรางวัลด้วยสิคะไม่ได้ค่ะต้องเติมน้ำมันหน่อยค่ะ <laughs> ให้ห้องนี้ไม่เงียบนะคะรางวัลค่ะค่ะทีนี้เนี่ยมาดูอัญมณีสี่ตัวนี้ก่อนว่าถ้าเราเทียบจากอันดับอัญมณีที่ราคา สูงติดอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ในปัจจุบันนี้อันดับแรกคือทับทิมค่ะอันดับสองเชื่อไหมคะมรกตเนี่ยแซงไพลินมาแล้วอันดับสองคือมรกตนะคะ ทำไมถึงแพงขึ้นมาล่ะคะเพราะว่าแหมมรกตโคลัมเบียตอนนี้คนที่ไปครอบครองเหมืองที่โคลัมเบียก็คือคนยิวนั่นเองที่มาจากนิวยอร์กนะคะเพราะฉะนั้นเขาสามารถกำหนด demand supply ได้ว่าไม่ให้ออกมาสู่ตลาดมากเกินไปนะคะก็กลายไปเป็นแซงขึ้นมาเป็นอันดับสองส่วนอันดับสามก็เป็นไพลินแล้วก็มาบุษราคัมนะคะขอสไลด์ต่อไปค่ะเชอรี่ค่ะ ค่ะทีนี้มาดูอัญมณีตัวต่อมานะคะอะความารีนรู้จักไหมคะอะความารีน อะความารีนที่แพงที่สุดและสวยที่สุดมาจากบราซิลค่ะนะคะแล้วก็โกเมนเชื่อว่าคนไทยทุกคนนะคะรู้จักโกเมนอยู่แล้วเพราะว่านอกจากทับทิมเราเลยรู้จักโกเมนซึ่งสมัยก่อนเนี่ยรุ่นแม่เราเนี่ยสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพลอยโกเมนทั้งหมดเลยบ้านเราจะมีเยอะมากค่ะ แล้วก็เพทายเพทายนี่คือจะเป็นแบบ เพทายนี่คือเยอะที่สุดคือเป็นของเขมรนะคะ ของกัมพูชานะคะเซอร์คอนที่เรียกว่าเซอร์คอนแหมไฟดีมากไฟดีแข่งกับเพชรเลยนะคะแต่ก้นจะใหญ่นิดนึงเพราะว่าต้องมีมีมีก้นสีถึงจะขึ้นหน้านะคะซึ่งสี original ของเพทายจริงๆไม่ใช่สีนี้นะคะแต่จริงๆเป็นสีออกน้ำตาลแต่เนื่องจากเราผ่านการหุงหรือการอบด้วยไฟอ่อนๆนะคะก็เลยได้ออกมาเป็นสีนี้ค่ะสีสวยมากเพทายนี่คือเชื่อว่าเป็นอัญมณีในใจหลายๆคนนะคะส่วน ตัวต่อมาทราบไหมคะตัวอะไรสีม่วง amethyst รู้อยู่แล้วขึ้นจอ amethyst นี่คือ มาจากภาษากรีกโบราณซึ่งแปลว่ามีสติ นะคะบางคนก็บอกโอ๊ยตายแล้วฉันไม่อยากมัวเมาลุ่มหลงนี่ฉันขอใส่ amethyst นะคะจัดไปค่ะ เชลิจ๋าสไลด์ต่อไปค่ะ ไข่มุกนะคะก็เป็นอัญมณีสำหรับผู้หญิงผู้หญิงนะคะปัจจุบันไข่มุกเนี่ยราคาถูกลงมากทราบไหมคะเพราะอะไร เพราะมันเลี้ยงได้เขาเป็นอัญมณีที่ที่มีชีวิตสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกโอ๊ยตายแล้วฉันซื้อเส้นหนึ่งสามแสนสองแสนปัจจุบันฉันซื้อใส่เส้นละหมื่นสองก็ใส่ได้สวยพอกันเลยเพราะว่ามุกเนี่ยเราทำฟาร์มเลี้ยงได้แล้วค่ะ นะคะมุกก็มีเป็นมุกน้ำจืดมุกน้ำเค็มก็คือ fresh water pearl ก็คือต้องต้องเป็นของจีนนะคะตอนนี้จีนนี่คือผลิตมุกนี่คือนอกจากผลิตได้เยอะแล้วยังผลิตได้ทุกสีด้วยนะคะ จีนส่วนของเซาซีนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วมาจากตาฮิติแล้วก็ออสเตรเลียค่ะ ตัวต่อมานะคะนิล นิลมังการบ้านเราค่ะ นิลทุกคนคุ้นคุ้นชินอยู่แล้วนะคะนิลตัวต่อมานะคะหยก หยกเนี่ยอย่างที่เรียนนะคะว่าหยกเนี่ยคือเป็นอัญมณีนำโชคของคนจีนคนจีนชอบใส่หยกเพราะว่ามีความหมายที่ดีนะคะเชิญค่ะ ทีนี้เรามาดูหลักการเลือกซื้อเพชรบ้าง เราย้อนกลับมาเรื่องเพชรนะคะ หลักการ หลักการของการดูเพชรเนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังเคยได้ยินไหมคะว่า สี่ ซี สี่ ซี คืออะไร เดี๋ยวพี่กี้อธิบายเลยค่ะ
ครับ ก็ สี่ ซี เนี่ยจะเป็นหลักการพื้นฐานเลยนะครับ ที่เวลาคนเลือกซื้อเพชรเนี่ยคนจะรู้ อันนี้ก็จะเอามาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของสัดส่วน เรื่องของการเจีย เรื่องของความเงาอะไรต่างๆนะฮะ ก็ grading ที่ดีที่สุดก็คือ excellent นะครับ เดี๋ยวจะตอนหลังจะมีใบ cer ให้ดูอีกทีหนึ่ง อันต่อไปก็คือกะรัตนะครับ ก็กะรัตนี่ก็ขาดไม่ได้เลยครับ เป็น C ตัวหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับตัวของราคาของเพชร
คือน้ำหนักค่ะ
อ่า ใช่ครับผม ก็คือตัวกะรัตเนี้ยจะเป็นจะเป็นตัวที่มีผลกับราคาเพชรสูงมาก โดยเฉพาะเพชรเม็ดใหญ่ เพราะว่าเพชรเนี่ยเวลาเม็ดเขาใหญ่เนี่ย ราคาต่อกะรัตก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย มันไม่ใช่ว่าแบบเพชรเราเพชรหนึ่งกะรัตสองแสนเอ้ยจริงๆเพชรหนึ่งกะรัตประมาณหกเจ็ดแสนนะครับ ถ้าเพชรสองกะรัตก็ไม่ใช่ล้านสี่หรืออะไรเนี่ย มันจะต้องแพงขึ้นไปอีกเป็น double เพราะว่าเพชรเนี่ยมันไม่สามารถประกอบเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นได้ แต่มันแตกเป็นเม็ดเล็กลงได้ ดังนั้นราคาของเพชรเม็ดใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งสูงและทวีคูณขึ้นไปเรื่อยนะฮะตัวต่อไปก็คือเรื่องของ color นะครับ color ก็เป็นเรื่องของสีเพชร เพชรโดยธรรมชาติทั่วไปแล้วมันจะไม่ได้ขาวบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีสีผสมด้วย ส่วนเกรดที่ดีที่สุดก็คือเกรด D นะครับ หรือเพชรน้ำร้อย เพชร เพชร น้ำร้อยเนี่ยจะเป็นเพชรที่เขาเรียกว่า colorless ก็คือไร้สี จะเป็นเพชรที่ใสที่สุด ไม่มีสีเจือปนมากที่สุด
ค่ะ อย่างที่เราเคยได้ยินนะคะว่า
อ่า
น้ำ D color น้ำ D color คือ
น้ำดี color
D คือร้อยค่ะ เพชรน้ำร้อยคือ D color ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เป็นเกรดไล่ลงมาก็จะเป็น E เก้าเก้า F เก้าแปด ไล่ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษเลยนะฮะ G เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าหก เก้าห้า I อย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่า
ก็
เลยเลยตัว Z ลงไปนี่จะเป็นเราเรียกว่าอะไรคะพี่
จะเป็น fancy color นะครับ จะเป็นอีก
ค่ะ
อีก อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ก็จะเป็นเพชรแฟนซีถ้าเลยตัวนี้ลงไปนะคะ
ใช่ คือจะเป็นเรื่อง grading เกี่ยวกับไม่ใช่เพชรขาวแล้ว จะเป็นเพชรสี
ค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะเชอรี่
ตัวต่อไปก็คือ clarity ก็คือความใสสะอาดของเนื้อเพชรนะครับ ก็จะมีสูงสุดอยู่ที่ flawless นะครับ คือ เอฟ แอล หรือ ไอ เอฟ internal flawless นะครับ แล้วก็
เคยได้ยินไหมคะที่บอกว่าโอ้เม็ดนี้ ไอ เอฟ เม็ดนี้ วี วี เอส วัน เม็ดนี้ วี เอส เคยได้ยินไหมคะเวที่ร้านเพชรเขาพูดกันเวลาที่เราจะจะซื้อเพชรเขาบอกโอ๊ยเม็ดนี้สะอาดนะคะ วี วี เอส เลยค่ะนั่นแหละค่ะนั่นคือคำเรียก วี วี เอส คืออะไร
วี วี เอส เนี่ยก็คือ
ตามนี้เลย
การที่เพชรเนื้อเม็ดนั้นเนี่ยนะครับ จะมีตำหนิน้อยมาก น้อยจนถึงขนาดที่ว่าแม้แต่คุณส่องกล้องจุลทรรศน์ลงไปเนี่ย ก็ยังหายากเลยนะครับ ซึ่ง เรื่องตาเปล่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะเจอ แล้วก็จะเป็นตัว วี วี เอส ทู ก็คือไล่ลงมา แล้วก็เป็น วี เอส วัน วี เอส ทู ในส่วนของ วี เอส วัน และ วี เอส ทู นี่ก็คืออาจจะใช้ลูปส่องเจอ แต่ก็คือไม่ใช่หาง่ายๆ ก็คือต้องใช้เวลานิดนึงในการหา และตัวต่อไปก็จะเป็น
และ
เอส ไอ
อืม
แล้วก็ I ก็จะเริ่มมีตำหนิที่เริ่มเห็นมองด้วยตาเปล่าได้
ค่ะแล้วถ้ามีคนถามบอกว่าเนี่ยอยากได้เพชรน่ะเอ่อเอ่อสะอาดแต่เขาไม่รู้ว่าคือสะอาดเนี่ยเรียกว่าอะไรอยากได้เพชรหนึ่งกะรัตสะอาดอ่ะควรจะซื้ออะไรดีหนึ่งกะรัตสะอาดซื้ออะไรดีเราก็ต้องถาม
ประมาณนี้
budget ก่อนว่าเอ่อสะอาดของคุณเอ่อน้ำขาวของคุณเนี่ยอยากได้น้ำอะไรน้ำเก้าเก้าน้ำร้อยหรือน้ำอะไรหรือว่าเอ่อความสะอาดประมาณไหนเอาสะอาดแบบว่าส่องแล้วมองไม่เห็นไหมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยเวลาที่ร้านเพชรเขาอธิบายให้เราฟังนี่นี่คือส่วนประกอบตรงนี้เลยนะคะว่าว่าเราต้องเข้าใจแต่ทีเนี้ยมองแบบเนี้ย
อืม
สี่ ซี เราจะงงทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาสอนเกี่ยวเรื่องของการดูใบ cer ถ้าเราดูใบ cer เป็นเราซื้อเพชรเป็นแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าใครมาพูด วี วี เอส คืออะไรอ่ะเอ่อ เอฟ ไอ เอฟ คืออะไรเนี่ยอันนี้เราจะไม่เข้าใจแน่นอนค่ะ